สวัสดีตอนบ่ายค่ะพี่น้อง หลังจากเสร็จภารกิจในบ้านนะคะวันนี้ก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งละค่ะ สองสีพี่น้องก็ตีกันคือเก่าล่ะค่ะ น้องก็ดื้อพะโล
แล้วงูก็กัดออกมา
มื้อนี้วันจันทร์เด้อค่ะ แต่ว่าทางโรงเรียนของพี่อิงเขาหยุดนะคะเพราะคุณครูไปประชุมค่ะ สวัสดีถั่ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เฮ็ดดี
สวัสดี
สวัสดีครับ โอ้ เอาเลยก็โชว์พุงเลย ได้ไปกินอะไรมาลูก พ่อใหญ่กินหยัง คือท้องใหญ่แท้
ให้เราเบิ่งกบ
บอบอกมาเปิดของแม่ ทำไมพุงใหญ่จัง โอ้โห มีไอ มีปิดปากด้วย ไหนเช็คขี้มูกตัวเองสิ โอ้ ไอปิดปาก โอ้ย ไอ โอ้ มันมีขี้มูก อ่ะ เช็คขี้มูกตัวเองหน่อยลูก เร็ว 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 เช็คขี้มูกหน่อยครับ โอ้ เก่งมาก เอ้ย หนอนน่ากลัว เอาไปใช้มานี่ เอา พ่อใหญ่จัดเปิดเล่า 1 ขวบกับ 4 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าว ใกล้สิได้ช่วงเวลาของการไปหดน้ำผักแล้วค่ะ สำหรับเมนูมื้อนี้นะคะ ของสาวนุ้ยก็สิเป็นป่นปลาดุกนี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลังต้มปลาดุกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาแดกไว้นะคะ แล้วพอมันเปื่อยแล้วก็สิเอาออกมาตำๆๆๆ นะคะ กินก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ลูกผักสาบ นี่ค่ะ โอ้ มือกับทราย นี่ เข้าท่าบ่คะ น่ะ อีกหน่วยหนึ่ง บ่เอาหน่วยใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง หน่วยหน่อยๆ ก็พอ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอน อันนี้เอาลงมาจากเตาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิตักปลาพวกนี้ออกเลยแล้วค่ะพี่น้อง จัดเปอร์ครับ เห็ดน้ำกับพวงดูไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง มันกำลังดื้อ น่ะ ได้ยินแต่เสียง มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวมื้อนี้จะให้น้องอิงเป็นคนตำค่ะพี่น้อง เอาใส่หอมลงไปก่อนลูก น้องจัดมาบ่ได้ ตำหอมให้ละเอียดเร็วก่อนที่น้องสิมา น้องกำลังมาแล้ว ตำ
กระเด็นไปหนึ่งปุ๊บค่ะ
ทางนั้นเอาปลาลงมานี่ลูก ถ้าแม่สิให้เอาบักพริกลงเลยก็บ่ได้ ถ้าสิดีตาเฮ็ดดิ โอ้ โอ้
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนลกผักชีเด้อค่ะ มาดูกันเลย มันจะต้องยังไงเด้อค่ะ จะได้กินน้ำเด้อค่ะ ถ้ามันเป็นก่อนก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นฟองทีเด้อค่ะ เดี๋ยว พูดนะคะ เอาหมด เอามือ เอามือ นี่ค่ะ ไอ้ขวดหักมันเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ผักชีแบบนี้นะคะ กา จับปะ เอามาทำไมนี่ ของไก่นะ อย่าเด็ด แม่ อุ๊ย มันเด็ดดาวเรือง จัด มันเด็ดถึงยังคน อย่าเอามาใส่ ของเจ้าก็คือของจัด ไม่ใช่ของพวกพี่ ปะ เบิดละค่ะพี่น้อง จ้าจะเล่น น้องอิงก็สิเอาผักหมู่นี้ไปเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ ไปกันเลย
ตำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิมาตักน้ำปลาแดกนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดมือเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ให้เด็กน้อยมาเฮ็ดนำบ่ได้ มีแต่ผู้ดื้อๆ เอาโลดค่ะ ญาติเฮ็ด สิบ่แล้วนะคะ เรียบร้อย หลับตาด้วยค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไป อีกแล้ว แบบบ้านๆ เฮานี่แหละเด้อค่ะ ใส่น้ำลงไปอีก ใส่ผักชีลงไปค่ะ ปลูกเอง น้องอิงไปเก็บมาให้วันหนึ่งนี่ เสียงทะเลาะกันล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาคุย นี่ล่ะมันจั่งบ่หายจักเทื่อขี้มูกนี่ ลุกขึ้นมาลูก ไปนู่นเลย เอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่ เขาปิดน้ำแล้ว มานี่ลูก มานี่ พาน้องมาด้วยพี่อิง วุ่นวายทุกแลงแล้วค่ะพี่น้อง วุ่นวายนำคนเดียวๆ นี่ล่ะค่ะนี่ มาละเปียกเบิดละ สวัสดีครับหรือยัง เอาพูดดิ สวัสดีครับ ก้มด้วย โอ้ มันเปียก โอ้ โชว์พุงอีกแล้ว ถอดเสื้อให้น้องนะลูก
มานี่ จะถอดเสื้อให้ เอาหมวกออก
เช็ดมูกให้น้องด้วย น้องจะมาทำผักช่วยยาย โอ้ ตาย ตาย ลูกกูตายปะนี้ละ
ขนาดมา
โอ้ จะมาดูพุงสิ โอ้โห ดึงกางเกงน้องขึ้นดีๆ นะคะ ที่คุณยายแล้วเสียไปส่งแม่ค้านะคะ แม่ค้าได้ละ แม่ค้าขายผักในบ้านนะคะ กำเท่าใดนี่ยาย ส่งเขา 5 บาทเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ส่งเพิ่น 5 บาท เพิ่นจะไปขายจักบาทก็เรื่องของเพิ่นเด้อค่ะ แต่เฮาส่งไป 5 บาทเด้อค่ะ พอได้ค่าน้ำแล้ววะ พอได้ค่าขนมบักจัดเปอร์แล้ววะ เบิ่งค่ะ ผักบุ้งเรางามๆ เด้อพี่น้อง ร้านหมูกระทะใดสนใจก็ติดต่อมาหาเราเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิปิดลงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ปวดประสาทละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้สาวหนุ่ยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สายวิ่งมาแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย สายวิ่งมาแล้วจ้า
โอ้ ตาลิตนพี่อิงเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งน้องดีดี พาน้องเล่นเบิดมื้อเลยค่ะ มื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนก็ซอยแม่จั่งซี้ล่ะค่ะ